90มันขายเท่าไหร่อ่ะ
เลท90พี่ไม่ใช่90ขาย
รู้สึกจะเข้าสล็อตมาวันไหนเนี่ย หายไปนานเลยเกิน
ผม ready นะ ผม ready นะ
20วิผม20
ถามพี่สิบว่าจะเข้าสล็อตตอนไหน
18 วิ 17วิ17วิ15วิ
ผม ready นะ
รอนะรอนะเราเล่นดีนะเล่นดีนะ
Ready or not
อุ้มชุบกันเยอะๆไอเรียวบอกว่าอย่าวิ่งวนไอเรียวบอกวิ่งชนเลย
ขึ้นมาใกล้เพียรนหน่อย
อย่าวิ่งวนวิ่งชนเลยไอเรียวบอก
ready แล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขึ้นมาเล่นกับเพื่อน
มา
2-1 2-1ไป
ติดตัวชุบหน่อยติดตัวชุบด้วยดิ
เฮ้ย
เพื่อนนอนตาย
ลงพวกผมดิพวกผมดิ พวกผมดิพวกผมดิ มีครับมีสองนี่สองนี่สองนี่
ไม้ออกไม้ออก
ปลาฉลามมันอยู่ไหน ปลาฉลาม ไม่ใส่มาไอ้หยิบตั้งนาน
พี่ชูปี้แบบแพ้ เอาเหลือเต็มเลย
เฮ้ยว่าแล้ว
ชุบชุบชุบ โอ้ทีม ชุบไปพี่ชุบเถอะ เออ การคนชุบการคนชุบอ่ะ อะไร
พี่เจ๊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  มาเชียร์โหดจังวะ
มาเชียร์หลายอันจังวะ
บอกอะไรแล้วเรียว
ไม่อยากโยนนะพี่
มอง
อะไร
ไม่ชุบเพื่อนสักที
ได้บอกเพิ่มยัง
เปลือง
พี่หมอง
เพื่อนแล้วเขาเหลือตั้ง3-4 คน
บอกยากขึ้นป่าวะ จะเล่นไหม
เล่น
เล่นครับเล่น
เหลือกี่คนนะ
พี่จะไม่อยู่ใช่ไหม
มีเท่าเดิมนะพี่
จะได้แจกของนะ
ที่3ธนาคารเหรอ
ไม่ตี 2
ไอ้ดอก
ไม่รู้
ขอดูก่อนแล้วกันแต่ขอเซ็ตของไว้ก่อนของหมดแล้ว
เซฟไว้ได้เพื่ออยู่
เออ
ไม่แต่เอาให้คนที่อยู่ชัวร์ๆก่อน
ผมอยู่ถึงเช้าได้วันนี้เพราะว่าผมนอนตื่น2 ทุ่ม
อยู่
โอ้
แล้วกูตายกูทำอะไรก็ไม่ได้ โอ้ดูเขาพูดว่ะ
ร้อยก็เฮียเลยไอ้สัตว์
ไม่ถูกปั๊มไหมเนี่ย
เขาพูดอ่ะ
ไม่รู้ไงผมกดตีร้อยตลอด
ร้อยที
ขอทิก
ไม่รู้นะผมก็ตีอย่างละทีหมดเลยบูปักหลาม
ทิกแท็กโท
ขาทุย
100 ทีอ่ะแล้วอีกทีไม่ติดจะซื้อสกินปากหลามมาใช้ละจะไม่ตีมีดละ เออ ไม่ผมจะไม่เอามีดแล้วไง
เบาหน่อยเบาหน่อยเขาอยู่เยอะ
ก็นะครับก็นะครับก็นะครับ
ไม่ก็น่าแพ้พี่ถุงแน่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ